ประชาประสบดี
แล้วมันเปลี่ยนชื่อเมื่อใด
มันเปลี่ยนชื่อเมื่อตอนเข้าโรงพยาบาล
เปลี่ยนชื่อว่าเปลี่ยนหน่อย
ประชาประสบเอ็ม
ประชาประสบเอ็ม
เออ
อ๋อเอ็มที่บอกเออประชาออกปากรายล่ะโมเข้าไหม
เอาไม่เรามันโม่ช่วยแดงไม่ใช่โม่ปริอาธิปัตย์อย่ามัวอย่ากล้องอย่ากล้อง
ไอ้นั่นมันปืนอะไรวะลูกซุนทราโวเอ็มทราโว ไม่ใช่อาซื้อได้ตามปัจจัยไม่มีในก่อนไม่มีฮ่า นู่แหละชายในราชการสงครามคงไม่ต้องบอกนะว่าใครยิงใครยิง
เรื่องตายเดี๋ยวมึงตาย แม่มกั้งแล้วแหละ ผมว่าอย่างนี้ดีกว่านะ เรา ไปรับ ไปตามบุปผา ผ่องและก็บุปผาผัน เขาเป็นพี่เป็นน้องกันมาเรียกก็คงจะได้อะนะอันนั้นผมผมไม่ด้วยกับเป็นด้วยเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับพ่อผีแม่ผีเอาเปลือละโลด ผมจะไปตาม บุปผาผ่องและก็บุปผาผันเขาเป็นพี่เป็นน้องกัน บางทีเขาอาจจะเรียกกันได้ อ่าก็ได้โลด แกไปแกมาลูกนะครับผมจะรีบไปแล้วก็รีบกลับ กลับมาแล้วจะได้เอาทรัพย์สินของท่านไปทำบุญด้วยท่านก็จะได้ไปผุดไปเกิด อันนั้นเก็บเก็บไปโหลดเก็บไปโหลด
เก็บไปหลกเก็บไปหลก
มาแท่งนุ้ย หน่อยโน่มันมามาไม่นะไม่ยอบอยู่เตรียมน้อย ฮะ เอ่อ นี่ เอ่อไอ้นู้จับติ้นของเตือนนั้น จับติ้นของเราเลยเอ็ด นี่แกตู้ยืนนี่ก็แล้วก็เราควันไว้เป็นแล้ว
ควันเลยลาวควันเลยลาว
ไอ้นู้มีไหมไอ้ไร เล่นนกกับยามี เอ่อ นากา ที่มาอยู่บนมี เต้าหลีที่ไกลอยู่บน มี ปิ้งเด็กแต่แรก มี อ่า ลานนกลานนกว่ามีไหม มีเหมือนกันลานนกว่า แต่แล้วมึงเอาแต่อยู่แก่เมีย เอาอันนี้ใหญ่มีแล้ว มันเป็นเรือ กลับไปเลอเป้าเม็ดแล้วเลย อ่า ไอ้นั้นมีไหมไอ้ไร กิ๊กเจ็ดกดมี
ตามไปตาหน่วยกองทำเบอร์พี่ กูรู้ว่ามึงนี่ทำเบอร์ เอาเลยแล้วเลย อ่าอาวัววัวอันนี้ว่ามึงสามวัวดู มาตีออก นรักทู อ๋อเปลี่ยวจะทำเบอร์ไม่ขึ้นแล้ว เอาแต่สดๆนี่แหละ อย่ากว่าเลยว่าเคยอย่าถึงบ้าน
เออโจนจริงไงได้นะว่าใกล้ ไอ้นู่นมีไหม อะไร อ่าป้าปูก็ตาย มีป้าปูก็ตายมีเอากี่ปืนมี อัดก็ปืนเดียวกับ อัดมันโป๊ดเลยอ่าก็ก็ก็ขอบคุณครับผมไปก่อนครับ
เราไปก่อนนะอ่าหยัดมนนะ
ไปเลยหยัดมอเนอร์
อ่า เรา มาเดี๋ยวนะก็คุดกันแล้วนะ
คุดกันตามใบเลยเอาเลยเราก็ได้ไปพูดไปเกิดไปเลย
เราไปแล้วนะหยัดมนนะ
ส่งเปตาอยู่ควาวกรอยสวัสด รอควาวนาตรงที่ว่ามาราศี จากแต่น้องของแต่นางมั่งฤดี ปานชะนีพี่กะหนึ่งถึงที่ว่า ตะวันต่ำเกือบจะตกแล้วนางเอ้ย ตะวันต่ำเกลือจะตกเสียงนกร้องแววว่าน้องคนงาม มาตามมา พี่เลี้ยวดูจึงได้รู้ว่าสาริกานิจาจากนุช โอ้พี่สุดเสียดาย นักอื่นหมื่นแสนแม่จะแน่นนักแต่พี่นักเรื่องรักรุงที่ว่าน่าใจหาย ญาติน้ำฝนล้นดังปราดด้วยอำนาจของพระพายน้ำตาชายต้องรวงพระห่วงนาง นุ่มคู่เศร้าดาวคู่เดือนเสมือนว่าแต่พี่จากที่ว่ามาไกลหา ไม่เหมือนใจแล้วจะชมยิ่งในต่างจะขอข้างเจ้าฟ้า เที่ยวซื้อบ้านางนี้ ว่าเที่ยวซื้อบ้านางนี้ ทีนี้เราจะขอย้อนกล่าวถึง ยักษ์ทานตะวันและยักษ์ล้างปัตตภีสองพี่น้อง มันรอคอยบุปผาผันจนเวลาล่วงเลยสิบห้าวันกว่าแล้วแต่ก็ไม่มีข่าวและวี่แวววี่แววของบุปผาพันเลย ทีนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามหาความเข้าใจต่อไปเลยครับท่านผู้ชม สิบห้าวันนูพันยังไม่กลับ พอทุกทับเศร้าน้อยกว้าวคอยหา สิบห้าวันนูพันยังไม่มา พระบิดาสุดแสนจะเศร้าใจ หรือเจ้าไปมีอันตราย อย่างไรแน่พันเล
สิบห้าวันแล้ว บุปผาพันก็ยังไม่กลับมา
แล้วทีนี้ พี่จะเอายังไง
แกอยู่เมือง
แล้วพี่
ตามบุปผาพันไป
ฮะ อยู่เมืองอีกแล้วเหรอ
ข้าจะตามบุปผาพันไป
แล้วเมื่อไหร่พี่จะกลับ
สิบห้าวันข้ากลับ
สิบห้าวันแล้วถ้าพี่ไม่กลับ
เอ็งตามไป ฮะอยู่เมืองว่ารายการแผ่นดินทุกอย่างแทนข้าข้าลาก่อน บอกกล่าวแคล้วคลาดจากราชนิเวศ นุชชารักภักอยู่เขตประเทศสถาน ออกจากวังตั้งหน้าบุกป่าดาน ลูสิงคานเวียงสวรรค์ซึ่งเป็นสามัญของชายราม เอ้ยของชายราม คำพอดีซึ่งที่ประเทศชาติ คำพอดีถึงที่ประเทศชาติก็ได้ตามความคาดที่ปรารถนา อ่านไปดูรู้แจ้งประจักษ์กาว่าเป็นภาระของไอ้รามสมกับความต้องการ ยืนเนื้อลมอาณาคมมหาสะกด คนลับหมดไปทั่วเขตประเทศสถาน กระโดดข้ามกำแพง ไปด้วยแรงของมารมุงปรางแก้วสุริการท่านเจ้าเมือง เอ้ยท่านเจ้าเมือง
เมื่อมันมาถึงพระนครเวียงสวรรค์แล้ว ความคิดสุดแสนจะอุบาทมันผุดขึ้นมาในสมองของมันแล้ว มันกำลังตรงไปยังตำหนักของพระราชา ทีนี้เรื่องราวเป็นยังไงโปรดติดตามหาความเข้าใจต่อไปนะครับท่านผู้ชม แหวกวิดรูดรูดมันทองมองกระเม็น แหวกวิดรูดรูดมันทองมองกระเม็น แหวกวิดรูดรูดมันทองมองกระเม็นเลนสมเด็จเท้าเจ้ามา อิงเงบเนบสีพิริยาโซ่ผ้าเปล่งปลั่งดังจันเพน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย สวยจริงเว้ย มันจะงามหยดย้อยหยาดเยิ้ม แย้มยิ้มเย้ายวนเสนี่กระไร โอ้ยมันทำให้ยักษ์ใจไม่ดีเว้ยโอ้ยมึงนอนหลับจึงอย่าตื่น ดึกดึกอย่างนี้ ทำไมมันหอมมันขนุนปุดเลยเว้ย ไอ้รามเอ้ย มึงเอาชาวยักษ์เป็นเมียมาก็หลายคนแล้ว วันนี้กูจะเอาแม่มึงเป็นเมียกูมั่งละเว้ย